โดนโดนโดน โดน เอามันขึ้นมา โอเค โอเค มันขึ้นมา เอามันขึ้นมาโอเค โอเคมันขึ้นมา สวย สวยงามครับสายจิกครับ อ่าโอเค น้าแสนสายจิบครับ Dark Legend โอ ทู พัด สุดยอดครับ